สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการโคลน ad นะครับ วิธีการโคลน ad นะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาของเรานะครับ จากนั้นเลือก ad ตัวที่เราจะโคลนนะครับ พอเราเลือก ad ตัวที่เราจะโคลนเรียบร้อยนะครับ ให้เราสังเกตเครื่องหมายนำเข้าส่งออกตรงนี้นะครับ นำเข้าส่งออกนะครับ หรือใครที่ไม่เจอเครื่องหมายนี้นะครับ ก็ให้เราเลือก ที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็จะอยู่บริเวณเดียวกันนะครับ เราเลือกเครื่องหมายนำเข้าส่งออก จากนั้นให้เราเลือกคำว่าที่เลือกไว้นะครับ ที่เลือกไว้นะครับ ส่วนคนที่เลือกตรงช่องเพิ่มเติมเนี่ย เราก็เลือกคำว่า ส่งออกโฆษณาที่เลือกไว้นะครับคำสั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราเลือก ที่เลือกไว้นะครับ จากนั้นก็ เลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ก็เลือกเป็น ซี เอส วี นะครับ จากนั้นกดส่งออกได้เลย พอเรากดส่งออกเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไฟล์ นะครับ ไฟล์เป็น Excel พอร์ตออกมานะครับ เรา กดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเราส่งออกมาถูกใช่ไหมครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไฟล์ที่เราส่งออกถูกต้องนะครับ ต้องมีสองบรรทัด นะครับ สองบรรทัด บรรทัดที่หนึ่ง แล้วก็บรรทัดที่สองนะครับ ส่วน ช่องที่เราจะต้องลบนะครับ มีอยู่สามช่องนะครับ ช่องแรกคือช่อง A นะครับ แคมเปญ ให้จำที่ชื่อนะครับ แคมเปญ นี้เราลบออกได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนมานะครับ ช่อง S นะครับ ช่อง S เนี่ย ad set ไอ ดี นะครับ อันนี้ก็ลบออกนะครับ โอเคนะครับ สองจุด จากนั้นก็เลื่อนมาด้านหลังนะครับ ไกลหน่อยนะฮะ มาลบตรงช่อง อี ยู นี้นะครับ ช่อง อี ยู ก็เป็น ad ไอ ดี กันบางบัญชีนะครับ ที่ ตำแหน่งอาจจะไม่ได้อยู่ตรงช่อง เอ ยู ช่อง อี ยู หรือว่า ช่องที่โค้ดแนะนำมานะครับ ให้เราจำแค่ชื่อนะครับ ชื่อที่เราจะต้องลบมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง แคมเปญ สอง ad set ไอ ดี สาม ad ไอ ดี นะครับ สามชื่อนี้นะครับ พอเราลบเสร็จเราก็กดปิดได้เลย กดบันทึกครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อไฟล์ของเรานะครับ โคลน เราตั้งชื่อที่เราจำได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ชนิดไฟล์ก็เป็น Uni Unicode Tag นะครับ ตรงนี้ถูกต้องแล้วกดบันทึกครับ โอเค เมื่อเรา ครบแล้วก็บันทึกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไปเลือกบัญชีโฆษณาของเราที่เราต้องการนำเข้าโฆษณาตัวที่เราโคลนนะครับ โอเค จะใช้บัญชีเดิมก็ได้หรือจะสลับบัญชีก็ได้นะครับ อพอเรา เลือกบัญชีได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สังเกตเครื่องหมายนำเข้าส่งออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ คลิก เลือกเครื่องหมายนำเข้าส่งออก ตรงนี้ให้กดคำว่าโฆษณานะครับ ช่องนำเข้าแล้วก็เลือกคำว่าโฆษณานะครับ นี่นะฮะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นให้เราเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวที่เราจะนำเข้ามานะครับ จะไม่ใช่ตัวที่เรา export ออกไปเป็น ไฟล์แรกนะครับที่เป็น Excel ใช่ไหมครับ เราจะต้องมาเลือก ไฟล์ที่เป็น Unicode Tag คือตัวที่เราเซฟออกมานะครับ เป็นตัว ตัวที่สองที่เราเซฟออกมานะครับ โอเค จากนั้นกด Open ครับ ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ ตรงนี้จะไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้ามีเนี่ยเขาจะขึ้นแจ้งเตือนเป็น สัญลักษณ์ เครื่องหมายตกใจสีแดงมานะครับ ตรงนี้เรากดนำเข้าได้เลย สำหรับคนที่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ เราก็ ลองไปทบทวนดูว่า สาม จุดที่โค้ดให้ลบ เราลบถูกต้องไหมนะครับ โอเค พอเรานำเข้ามาแล้วนะครับ โฆษณาของเราจะเป็นฉบับล่างอยู่นะครับ จะเป็นฉบับล่างอยู่ ก็ให้เราทำการแก้ไข นะครับ จากนั้นก็ กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ส่วนงบประมาณเราต้องการที่จะเพิ่มหรือต้องการที่จะลดก็สามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลดงบประมาณของเราได้นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ กดเผยแพร่ จากนั้นก็รอแค่ Facebook อนุมัติ แค่นั้นเองครับ เสร็จเรียบร้อยกับเทคนิคการ โคลนแอด นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เผื่อเราเจอแอดนางฟ้าแล้วเราอยากจะ ใช้แอดนั้นไปนานๆ หรืออยากจะ รันแอดนั้นหลายๆชุดนะครับ ก็ใช้วิธีการโคลนแอด